จังหวัดลพบุรีร่วมขับเคลื่อนกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด ร่วมกันทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่ค่ะ ทุกภาคส่วนนะคะของจังหวัดลพบุรี ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด บริเวณอ่างซับเหล็ก และภายในวงเวียนเทพสตรี วงเวียนพระนารายณ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งทั้งสองแห่งนี้เป็นจุดสำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในการสร้างจิตสำนึก การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ยกระดับกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการทำความสะอาดภายในสถานที่ทำงาน สถานที่ราชการ และบริเวณรอบศาลากลางจังหวัด รวมถึงบ้านพักอาศัยของข้าราชการนะคะ โดยกำหนดจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์ หลังเลิกงานตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีหน่วยงานที่เข้าร่วมประกอบไปด้วย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานแรงงานจังหวัด สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด กอรมนจังหวัด เทศบาลตำบลโคกตูม และหน่วยงานทหารเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ